ครับวันนี้เกษตรชัด นะจะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปดูการเลี้ยงไก่ อารมณ์ดีของยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์อำเภอหันคา แต่จะพาไปดูแล้วยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์นี่คือใครนะครับ ว่าเอ๊ะ ไข่ออกมาเอ้ยไม่ใช่นะผลิตไก่ที่ไข่ออกมาสวยงามแบบนี้คือใครครับไปชมกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต่ายเปมิกานะคะยังสมาร์ทฟาร์เมอร์อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะ
ครับ
เป็นไงคะไข่ใหญ่ไหมคะ
ไข่ กำลังดีเลยฮะไข่กำลังดีนะครับ
<laughs> ไข่กำลังดี
เลี้ยงอย่างไรเนี่ยถึงได้ ไข่สวยๆงามๆแบบนี้
เทคนิคง่ายๆ
ต้นทุนแพงไหมถามก่อน
โอ้โหถูกมากค่ะเทคนิคง่ายๆนะคะคือแค่สองข้อค่ะหนึ่งอย่าให้เครียดสองกินให้อิ่มอร่อยด้วย
อ่า ครับ นอนให้หลับสบาย
นอนให้หลับสบายค่ะแม่ไก่ชอบนะคะ
ครับ ไหนเดี๋ยวไปดูที่ไก่เอ้ย
อ่านี่
น้องไก
<laughs> กำลั่งอร่อยเลยค่ะ
โอ้โหกินไม่พูดไม่จาเลย
<laughs> กำลังอร่อยเลย
ถ้าอาหารดีเนี่ยกิ้งเกยจะไปเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวดูก่อน
ปกติก็จะปล่อยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยสักวันเว้นวันก็ได้แล้วแต่สถานการณ์
นะ เดี๋ยวปล่อยไปไหนปล่อยไปเที่ยว
ปล่อยให้เขาเดินอิสระค่ะถึงเวลาเขาก็กลับมาเอง
ไปที่สวนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเวลาหิวก็ขับ
ใช่ค่ะเขาก็จะไปหาก้อนกรวดหาแร่ธาตุตามธรรมชาติเขาค่ะแล้วก็
โอ้ย อ๋อนึกว่าไปหาหนุ่มๆ <laughs> นะ
<laughs> หนุ่มๆจะมีหนึ่งตัว
อ๋อ
เดี๋ยวแต่แนะนำ
ครับ
เรื่องอาหารที่อร่อยให้กับแม่ไก่ก่อน
ใช่ คือสนใจเรื่องอาหารเนี่ยเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
70% ต้นทุน 70% ของการเลี้ยงสัตว์เนี่ยคืออาหาร
จะบอกว่าอันเนี้ยหาง่ายด้วยแล้วก็มีตามท้องถิ่นของเราเลย
ครับ นะ ครับ
นะคะก็คืออันดับแรกเลยเราจะไปดูที่ที่แต่ผสมกันไหมหรือว่าอยู่ที่นี่กันดี
ไปดูตรงนู้นดีกว่า
โอเคได้ค่ะ
ครับผมไป เดี๋ยวต้องเอาไข่ไปด้วยเนาะ
ค่ะ
ไข่ดีๆเดี๋ยวเกษตรลี่เกษตรตำบลรักไป
<laughs>
เดินไป
อันนี้เปล่าครับเนี่ย
ค่ะแม่นะไม่ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอนึกว่านี้
ค่ะ เดี๋ยวเราไปตรง นู้นกันโอเค
คัดก่อน
จ้ะ
เอ๊ะอันนี้เป็นปุ๋ยหมักหรืออะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะหัวหน้าอันนี้เป็นอาหารไก่ที่ได้บอก
โอ้ยเราดูนึกว่าเป็นปุ๋ยหมัก
อ่า ในเนี้ยค่ะแม่ไก่ชอบมาก
ครับ
ที่รู้ว่าแม่ไก่ชอบมากเพราะว่าแม่ไก่เนี่ยเขาให้ไข่แบบลูกใหญ่มาก
อืม ครับ
แล้วก็ให้ในปริมาณที่ อัตรา1 ต่อ 1เลยค่ะแทบจะ 1 ต่อ
อืม
1ตัวเลยค่ะ แล้วก็ให้ทุกวันด้วย
นะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งตัวนี่คือ10 ตัวนี่
หนึ่ง ใช
10 ฟองเล่ย
ใช่ค่ะใช่แล้ว
อื้อหือขยันทำงานเนาะ
<laughs> เขากินอร่อยอะค่ะอ่ะคราวนี้
นะ อ่ะ
ทางบ้านเนี่ยก็น่าจะอยากรู้แล้วค่ะว่าแต่ทำยังไงบ้างนะคะ
ครับ
แถวบ้านใครๆก็มีก็คือเศษหญ้าของสด นะคะ ของสดเนี่ยจะเป็น ใบกระถินก็ได้ เพราะว่าในใบกระถินเนี่ยเขามีโปรตีนค่ะ
อื ม
แต่ต่ายเนี่ยเลือกที่จะง่ายๆเพราะขี้เกียจไปต้องไปตัดเหนื่อย
ครับ
เราก็ไปหาหญ้าเนเปียหรือว่าหญ้าไผ่น้ำผึ้งเพราะแถวบ้านต่ายเนี่ยเขาจะมีที่จะให้อาหารวัวอยู่แล้ว เขาจะบดละเอียดแต่ก็ซื้อมาเป็นกระสอบเลย
อืม ครับ
ซึ่งกระสอบหนึ่งนะ20 บาท
นะกี่กิโลอะกระสอบหนึ่ง
จริง 25 โล
นะ
25 ถึง 30 โลค่ะ
โอ
ให้ญ่มากเลยใส่ถุงดำมา
ครับ
ก็ใส่ในอัตราที่เท่ากันมีหญ้าเนเปียหรือไผ่น้ำผึ้งของเราอะนะคะ แล้วก็ลำหยาบ
อืม
ลำหยาบหรือถ้าใครมีงบสูงหน่อยก็เป็นลำละเอียดก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ข้าวเปลือกข้าว
เอาแกลบได้ไหมผมมียิ่งมีทุนน้อยนะ
<laughs> แกลบก็จะไม่มีสารอาหารอะไรเลยค่ะดังนั้นก็จะมีข้าวเปลือกด้วยค่ะข้าวเปลือกพอดีแต่ทำข้าวที่เป็นอินทรีย์
โอ้โห ครับ
แต่ก็เลยได้วัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์แบบ ที่เป็นข้าวเปลือกแบบอินทรีย์ สามส่วนเนี้ยค่ะ อัตราเท่ากันนะคะ อย่างสมมุติว่าในหนึ่งถังหนึ่งถังแบบนี้ หนึ่งถังแบบ20 ลิตรแบบนี้นะคะ
ครับ
หญ้าเนเปียหนึ่งของสดหนึ่งนะคะ ข้าวเปลือกหนึ่งหนึ่งถังแบบนี้ ลำหยาบหนึ่งแบบนี้เทรวมกัน
อื
เทรวมกัน
ม
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แต่ก็จะมีเกลือแกงเราเนี่ยค่ะ จะเป็นเกลือ ป่นหรือเกลือเม็ดก็ได้ แต่จะเลือกเกลือป่นเพราะว่าแม่ไก่เขาจะได้กินง่าย ก็ใส่เลยหนึ่งกำมือ
ครับ
นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีกากน้ำตาล แบบนี้นะคะ กากน้ำตาลแบบนี้ก็ใส่สักประมาณถ้ว
ถ้วยหนึ่ง
ยกินข้าวถ้วยน้ำพริกเราอะนะคะ
อืม
ก็ได้ หรือจะเป็นน้ำตาลเก่าที่มดมันขึ้นแล้วก็ได้ ก็ใส่ในปริมาณเท่ากัน
ครับ
แล้วก็จุลินทรีย์น้ำหมักเนี่ยใส่ให้แม่ไก่เป็นน้ำหมักแบบผลไม้
อื
จะเป็นน้ำมะพร้าวก็ได้จากผลไม้สีสีก็ได้
ม ครับ
เพราะว่าในน้ำผลไม้สีสีเนี่ยจะทำให้ไข่แดงเขาสวย
โอ
นะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
้
แบบนี้ค่ะ ก็ทยอยให้ได้เรื่อยๆคลุกเคล้าปุ๊บก็ทานได้เลย
ทานได้เลยไม่ต้องหมัก
ทานได้เลยไม่ต้องหมัก และไอ้ส่วนที่เหลือไม่หมดไม่เป็นไร มันก็จะหมักของมัน บางคนนะคะ หลาย ๆ วันเฮ้ย ทำไปแล้วรู้สึกแบบ มีราขาวขึ้นดีเลยค่ะ ดีเลยแม่ไก่จะเติบจะแข็งแรงด้วยจากที่เขากินราขาวนะคะ
ครับ
แล้วก็ อึของแม่ไก่หรือขี้ไก่เราเนี่ยไม่เหม็นค่ะเล้าไก่ไม่เหม็น
อืม
แล้วก็มูลของเขาเนี่ยก็สามารถนำมาทำปุ๋ยได้เลย
ครับ
นะคะ
ครับเดี๋ยวขอเสริม
หอม
คุณไก่หน่อยหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับในเรื่องของรานะราโดยเฉพาะราที่ขึ้นกับธัญพืชนะฮะถ้าเป็นราดำ อย่าไปให้สัตว์กินนะครับหรือว่าด้านนะเพราะว่าสะสมของอัลฟาท็อกซิน เป็นอันตรายแต่ราขาวไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับราขาวไม่เป็นไรนะฮะ
แล้วก็ไก่ไม่เป็นโรคด้วยค่ะแข็งแรง
ครับผม อันนี้ต้นทุน
ตั้ง ต้นทุนนะเอาอย่างหญ้า
อ่ะ กระแหว่งเนี่ยเท่าไหร่
เออข้าวเนี่ยแต่ไม่ได้ซื้อ <laughs> เพราะว่าเราปลูกเอง
ใส่ไปกี่กิโลฮะเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวคิดมูลค่า
อ่า ประมาณอันตีสักหนึ่งถัง ข้าวหนึ่งถัง
หนึ่งถังไม่ถึง10 โลเลย
ใช่ค่ะไม่ถึงแล้วก็หญ้าเนเปียหนึ่งอาตีสักหนึ่งถัง
นะครับ ครับ
หนึ่งถังเนี่ยประมาณสักให้10 บาท อ่ะ 10 บาทข้าวไม่รู้
10 บาท ข้าวได้20อ่ะให้สูงเลย
อ่ะ 20 ลำ ลำหยาบกิโลละ 3 บาท
ครับ โอ้จะให้เรากินลำละเอียดหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
<laughs> ก็ได้นะกิโลละ10 บาทอ่ะตีถ้าเป็นลำละเอียดแล้วกัน
ครับ
กิโลละ10 บาทหมดนี่ก็น่าจะสัก
30 40
30 40ไปนะคะประมาณละ
40 50 ครับถ้าเป็นหัวอาหารคิดดูแล้วกันถ้าเป็นอาหารเม็ดที่เราซื้อในท้องตลาดเนี่ยสอบหนึ่งไม่ใช่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ โอ
นั่นแหละค้รับ
แพง
ผู้ที่เลี้ยงสัตว์มักจะบ่นนะว่าโอ้โหยิ่งเลี้ยงยิ่งจนบางทีเดี๋ยวไข่ราคาตกอะไรไปหรือ
<laughs>
การผลิตทางด้านการเกษตรท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
การลดต้นทุนเราต้องใช้ วิทยาการใหม่ๆไม่ใหม่นะครับคือโบราณสักหน่อยหนึ่งนะครับเอามาประยุกต์ใช้เพื่อลดต้นทุนการผลิตของเราให้มากที่สุดครับอันนี้ถ้าสนใจมาดูงานได้ไหม
ใช้โบราณ ได้เลยค่ะได้เลยได้เลยค่ะยินดี
นะครับ ก็บอกที่อยู่หน่อย
มาติดต่อได้ที่ฟาร์มจากดินนะคะ สามารถ search หา Google ใน Google Map ได้เลยว่าฟาร์มจากดินอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทหมู่บ้านทับนานั่นเองค่ะ
ครับผมเกษตรชัดขำเอี่ยมเกษตรเพลินค่ะแล้วก็
ตายเปมิกานาคสำลิดค่ะ
ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ